สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาหาอยู่หากินครับ จะพามาใส่ข่ายครับ ครับ ชมบรรยากาศการใส่ข่ายกันนะครับ ครับ บรรยากาศ หาอยู่หากินครับ นะครับ นี่บรรยากาศที่ใส่ข่ายของเรา ชมบรรยากาศครับ วันนี้จะได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้ ขอชมกันครับ บรรยากาศวิวสวยๆครับ ตามท้องไร่ท้องนา ที่ใส่ข่าย แหล่งทำมาหากินของเราครับ ว่างจากงาน โอทีไม่มี ต้องหากินแบบนี้ครับ